ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Mazda CX-5 รุ่นใหม่ล่าสุด เพื่อต่อยอดความสำเร็จของ Mazda ในกลุ่มรถ SUV ซึ่ง CX-5 ถือว่าเป็นเรือธงรุ่นล่าสุดของ Mazda และแน่นอนว่าคือการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบ สิบ ปี โดยการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่โครงสร้างยันดีไซน์ รวมถึงเครื่องยนต์ใหม่ด้วยเช่นกันครับ และแน่นอนว่า CX-5 รุ่นใหม่ที่เจเนอเรชันที่ สาม นี้ เป็นการเปิดตัวที่แรกในยุโรปก่อนในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนในประเทศไทยบ้านเราก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ มีข่าวว่า Mazda ประเทศไทยก็เตรียมจะนำเข้าจำหน่าย CX-5 รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยเช่นกัน และวันนี้ครับ ทางช่อง Auto Car News จะพาไปชมรายละเอียดของ Mazda CX-5 รุ่นใหม่กันก่อนครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามเข้าไปติดตามรับชมกันครับ
สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
เริ่มกันที่มิติตัวถังของ All New Mazda CX-5 รุ่นใหม่ล่าสุด จะมากับมิติตัวถังที่มีขนาดใหญ่โตขึ้น กว้างขวางขึ้นกว่าเดิม โดยจะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมด และมีการขยายฐานล้อให้ยาวขึ้น สาม นิ้ว ส่งผลให้ตัวรถยาวขึ้น สี่จุดห้า นิ้ว โดยมีความยาวโดยรวมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดหก นิ้ว ทำให้มีขนาดเทียบเคียงกับคู่แข่งสำคัญอย่าง Honda ซี อาร์ วี ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อครับ รวมถึงการขยายขนาดนี้จะส่งผลดีโดยตรงต่อการใช้งาน เช่นการเปิดประตูที่ใหญ่ขึ้น เข้าออกได้สบายมากยิ่งขึ้น และแก้ปัญหารุ่นเดิมที่ผู้ใช้งานเคยติงไว้ อีกทั้งห้องโดยสารแถวหลังจะกว้างขวางขึ้น โดย Mazda ยืนยันว่าจะมีพื้นที่สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่กว้างขวางที่สุดในคลาส และขยายพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเพิ่มขึ้น ฝาท้ายได้กว้างขวางและต่ำลง ขนของได้ง่ายขึ้น และพร้อมกับพื้นที่ความยาวและความสูงเพิ่มเติมกว่าเดิม ต่อมาในเรื่องของงานดีไซน์จะมากับงานโคโดะดีไซน์ยุคใหม่ สู่ทิศทางอนาคตของ Mazda เอง โดยดีไซน์ภายนอกจะถูกยกระดับภายใต้ปรัชญาของโคโดะดีไซน์ยุคใหม่ ที่จะกลายเป็นต้นแบบให้กับ Mazda รุ่นอื่นๆในอนาคต โดดเด่นด้วยชุดไฟหน้าแบบซ้อนที่ไม่เคยมีในรุ่นไหนมาก่อน มาพร้อมกับกระจังหน้า wing grille ที่ถูกออกแบบใหม่ให้คมขึ้น เสริมด้วยรายละเอียดแบบกันชนที่ทำให้ตัวรถดูกว้างขวางและดูดุดันมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังจะมากับโลโก้ตัวอักษร Mazda ที่พาดเต็มฝาท้าย และชุดไฟท้ายจะดีไซน์แบบเฉียบคม โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่าง ซี เอ็กซ์ เจ็ดสิบ และติดตั้งล้ออัลลอยลายสปอร์ตขนาด สิบเก้า นิ้ว ทีนี้เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ โดยจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Mazda CX-5 โฉมใหม่ล่าสุดครับ โดยรองรับหน้าจอขนาดยักษ์ใหญ่ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว และเป็นหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนในของ Mazda โดยมากับระบบปฏิบัติการใหม่ที่มี Google Built-in ทำให้สามารถใช้ Google Assistant Google Map และอื่นๆได้อีกมากมาย นอกจากนี้ทาง Mazda ยังตัดสินใจถอดปุ่มควบคุมและปุ่มหมุนแบบปรับเสียงบริเวณคอนโซลกลางออกทั้งหมด การควบคุมที่ทำงานผ่านหน้าจอและระบบสัมผัสจะเป็นควบคุมผ่านพวงมาลัยเท่านั้น ซึ่งยังคงเป็นแบบปุ่มกด ไม่ใช่แบบฝ่ามือสัมผัส และติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง Advanced Drive Assistance System เวอร์ชันล่าสุดเข้ามาให้อีกด้วยครับ และมาในด้านขุมพลังของ Mazda CX-5 รุ่นใหม่ล่าสุด ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเช่นกันครับ โดยในช่วงเปิดตัวของ All New Mazda CX-5 จะมากับเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด สองจุดห้า ลิตร ไร้ระบบอัดอากาศ ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบเอ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นมาตรฐาน และคาดว่าจะมีการเปิดตัวขุมพลัง hybrid รุ่นใหม่สำหรับ Mazda CX-5 ใส่เข้ามาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยจะใช้เครื่องยนต์เบนซินตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งเรียกว่า Skyactiv Z ซึ่งจะแตกต่างจาก ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ที่ใช้ระบบ hybrid ของ Toyota โดยทาง Mazda การันตีว่าเครื่องยนต์ใหม่นี้จะมีประสิทธิภาพสูงเชิงความร้อนสูง และประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเครื่องยนต์ Skyactiv G ในปัจจุบันอย่างก้าวกระโดดครับ และสุดท้ายในด้านของราคาและการวางจำหน่ายของ Mazda CX-5 รุ่นใหม่ล่าสุด Generation ที่ สาม ก็เตรียมจะเปิดตัวในยุโรปในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ส่วนตลาดอื่นๆ เช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆ เปิดตัวตามมาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก รวมไปถึงขุมพลังใหม่ Skyactiv Z Hybrid Generation ใหม่ของ Mazda เอง ก็จะเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ ส่วนสเปคและราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนั้น แฟนๆ Mazda ชาวไทยคงต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากตัวแทนจำหน่ายอีกครั้งครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะมาอัปเดตกันให้ทราบอีกครั้งครับ และสุดท้ายก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา สวัสดีครับ